快跟上，别乱了阵脚！
โอ้ มาลุงวันคืนนี้ขอมันผ่านดิ จะได้จบๆเลยเร็ว ซ้ำ โอ้โห โอ้โหมุมกล้อง สักที เฮ้ยโดนเฉย เฮ้ย โอ้ยควายเอ้ย ไม่น่าทำอย่างนั้นเลยวะ โอ้ยโดน อืม อืม โอ้ยทำไมสโลว์อย่างนั้นแล้ว เฮ้ย คืออะไรวะ โอ้ ทำไมหลบท่าส้นตีนอย่างนี้ไม่ทันสักทีวะ โอ้ย เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ยลุง อุ้ยอีกแล้ว มือมันใหญ่เกิน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยมันกดแล้วมันไม่ติดอ่ะ เฮ้ย ทำไมทำอย่างนั้นเน่า เฮ้ย มันโดนทั้งหัวทั้งขาเลยว่ะ เฮ้ย อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว <coughs> เฮ้ยทำไมอยู่ดีมันมาท่านี้วะ เฮ้ย อะไรอยู่วะ อีกแล้วช่วงที่หมุนกลับมันเป็นอะไรวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย มุมกล้องโคตรเชี่ยเลยเมื่อกี้ โดดอีกมันไม่หลบ โอ้ย มันกดไม่ติด เฮ้ย แล้วมึงโง่จังวะแม่ง โอ้ย โอ้ แม่ง เฮ้ย โอ้อีกแล้ว เฮ้ย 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 โอ้แล้ว บังโอ้โห หัวแตก แลกกันเฉย อีกแล้วโอ้ย โอ้ ลุงแม่งหมุน3 ครั้งติดเลยว่ะแม่ง โอ้โห เอ้า หลบไม่ได้เลยเหรอ อะไรอยู่วะ โอ้โห ว้าย มาลุงมาเร็ว แหมฝ่ามือ